สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาชมสวนค่ะเพื่อนๆ สวนพี่สาวค่ะวันนี้ มาชมสวนทุเรียนสวน ผักค่ะ แต่ตอนนี้โชว์ดอกดาวเรืองก่อน ข้าวโพดค่ะเพื่อนๆ นี่ ปลูกข้าวโพดค่ะ พี่สาวปลูกข้าวโพดไว้ค่ะ ปลูกไว้ในป่าทุเรียนนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้กระเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบกำแพงแสนค่ะ มาเก็บกระเจี๊ยบไปกินด้วยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นกระเจี๊ยบออกลูก มีดอกสวยๆ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ตรงนี้มีเผือกค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้แตงกวาค่ะเพื่อนๆ ของพี่สาวก็ปลูกใน สวนทุเรียนนะคะเพื่อนๆ นั่นค่ะ วันนี้มาเก็บลูก กล้วยค่ะเพื่อนๆ เครือยาวมาก เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรเนาะ คือเครือยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆดู แล้วก็ต้นเตี้ยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ท่วมหัวไม่ถึงชูมือนะคะ ตรงเนี้ยแค่อกเองค่ะเพื่อนๆ นี่อีกเครือหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เครือยาวดีจังเลย กล้วยน้ำว้าหรือเปล่า ใช่แล้วเนาะ นี่อีกค่ะเพื่อนๆ กล้วยต้นสูงท่วมหัวนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้สูงมากเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ ตัดปีไปค่ะ นี่ เอาไปกินค่ะ นี่แหวกตัดไปเลย เนี่ย ดูหวี เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เครือใหญ่นะคะเพื่อนๆ คือต้นเตี้ยแค่เครือนี่อยู่ระดับสูงท่วมหัวนะคะเพื่อนๆ พริกก็มีนะคะเพื่อนๆสวนนี้ปลูกไว้ทุกอย่างเลยค่ะ ปลูกเอาไว้แบบใกล้ๆโคนทุเรียนนะพอรดน้ำทุเรียนก็ได้กินน้ำก็เนี่ย พริกดอกดกมากๆเลย ที่เห็นไกลๆนั่นคือหมากนะคะเพื่อนๆ นี่คือทุเรียนกำลังติดลูกแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ยังไม่โตค่ะ มองไม่เห็นเนาะคือต้นสูง เริ่มมี ลูกเยอะแล้ว นี่คือป่าทุเรียนนะคะเพื่อนๆสวนทุเรียนค่ะ สูงมาก พาชมบรรยากาศที่สวนนะคะเพื่อนๆ
กล้วยพระราช
ใหญ่ๆมากๆกล้วยพระราชทานเดี๋ยวแป๊บนึง
ทาน
จะเอาปีไปกินค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ <laughs> ยังออกไม่หมดได้ไหมเอาได้ปะ
ได้ ขืนมันหน่อย เพราะมาแล้ว
รักซะแล้ว รักซะแล้ว
ป๊อก นี่
นี่
สวยงามเอาไปแกงเลียง
ทุเรียนพันชนีนะคะเพื่อนๆ
นี่ก้านยาว
พี่สาวบอกว่าได้1 เดือนลูกเท่านี้ค่ะ นี่ส่วนต้นนี้พันก้านยาวนะคะเพื่อนๆทุเรียนมีหลายอย่างค่ะ มีหลายพันธุ์นี่ ก้านยาวจริงยาว เขาไม่เลี้ยงไว้เยอะนะคะนี่ก็ตัดทิ้งเหลือลูกเดียวค่ะ สับปะรดก็มีค่ะเพื่อนๆ แต่ลกหญ้าไปหน่อยดูแต่ก็มีลูกนะคะเพื่อนๆอยู่ในสวน
ปลูกในสวนทุเรียนนะ
ต้นนี้หมอนทองค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เอาหมดทุกลูกนะคะเพื่อนๆแต่งลูกที่ไม่สวยทิ้งค่ะ ก็จะเหลือแค่นี้นะคะเพื่อนๆไม่เอาไว้หมดนะคะแต่ติด ลูกเยอะก็ต้องตัดทิ้งค่ะ กล้วยเยอะจริงๆ <laughs> นี่ค่ะมีแต่เครือนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เครือใหญ่ๆ แต่ชอบที่สูงแค่ท่วมหัวนะคะเพื่อนๆเก็บ